เทียติคิดแต่สิ่งดีทำแต่สิ่งดีแล้วก็มีอังกราก็คือเทพที่ ฝ่ายตรงข้ามคือมีเทพกับซาตาน มัสดานี่เป็นที่สถานที่นะอันนั้นเป็นชื่อของคนเลยรถมัสด้าเนี่ยคือเทพมันจะอาฮูดามัสด้าเนี่ย จริงๆเนี่ย มีอยู่เรื่องนึงนะที่ผมเคยเอามาเล่านะ ตลกดีก็คือ ในพระคัมภีร์โบราณเนี่ย ของพวกยิวนะพวกเฮบรูโบราณเนี่ย เขาบอกว่า ไอ้เทพกับไอ้ซาตานมันคือคนเดียวกันนะมันคือคนเดียวกันนะตลกดีอ่ะ มันมีผมบันทึกอยู่ในเครื่องผมเนี่ยไว้วันไหนว่างๆจะอ่านให้ฟังวันนี้เริ่มคัดจมูก เป็นต่อมลูกหมากโตฉี่ขัดมากอายุก็มากขอบคุณครับแล้วไหนทำไงล่ะครับ ไปซื้อผักบุ้งมา2 กรัมผักบุ้งมา2 กรัม มาสับให้ละเอียดเลยแล้วก็ใส่น้ำต้ม กับ น้ำผึ้ง2 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะน้ำผึ้งบริสุทธิ์นะ2 ช้อนโต๊ะ ต้มกับผักบุ้งแล้วน้ำไม่ต้องเยอะนะน้ำขลุกขลิกพอต้มจนกระทั่ง มันเละพอสมควรแล้วก็ไปกินทุกวัน1 อาทิตย์ กินแทนข้าวเลยแหละ กินแทนข้าวกินทุกวัน1 อาทิตย์คุณกิน 3-4 วันแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณดีขึ้น แล้วพอคุณหายคุณก็หยุดกินพอเป็นคุณก็มากินใหม่ฮิเดมิ ศรีสกุลอยากถามท่านทักษิณจะมีโอกาสกลับมาแน่นอนนายกทักษิณกลับแน่นอนไม่นานนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าทุกอย่างในประเทศไทยเนี่ย การเมืองในประเทศไทยมันเอ็นอัพเลยนะครับมันถึงจุดสุดท้ายของมันแล้วนะครับ มันไปต่อไม่ได้นะครับมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ อย่างเดียวคือเปรมชนะหรือเปรมแพ้เท่านั้นเอง แล้วถ้าดูจากอย่างนี้เนี่ยเปรมแพ้เพราะหน้ามันหมดสภาพเลย มันเรียกคนนู้นคนนี้มาไม่มีใครมาเนี่ยไอ้ยางเยิงที่บอกจะปิดถนนปิดเหี้ยก็ไม่เห็นมันปิดเลยคือไม่มีคือแม่งมีแต่ข่าวอ่ะแต่ไม่มีเรื่องจริงไม่มีอ่ะ นายสมชายเลิศล้ำถามคุณอาลงหนังเครือเมเจอร์เป็นท่านพ่อลงหนังเครือ SF เป็นเหมือนกัน มัน ปุ๊บปัดโถเอ้ย อะไรของแม่งหมดทั้งนั้นอ่ะแม่งมีทั้งยางไฟโจรทั้งแบตเตอรี่ มีทั้งไอ้อะไรวะ เฮนไอ้ฮูย่าเลนของแม่งหมดโอ้โห ไม่ต้องมาถามเลยพัชระ มูลสั่ง FX ผมคือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เห็นต่างและเสียผลประโยชน์โดยตรงและทางอ้อมกับทางฝั่งตะวันตกนะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มทางพันธมิตรเก่าที่เข้าร่วมสงคราม อะไร ขอถามเรื่องกลุ่ม IS ที่โดนโจมตีเหตุใดมียุโรปเข้าร่วม งงอ๋อ ยุโรปไหนเข้าร่วม คุณต้องกางแผนที่มาดูแล้วคุณจะเห็นว่ากองทัพเรือทั้งหมดเลยของนาโต้กับอเมริกาแม่งเรียงอยู่ในทะเลแดงมันหมดอ่ะ มันกัดกันไม่อย่างนี้มาตั้งนานแล้วไอ้ซีเรียนี่ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ไอ้ซีเรียมันมีไอ้คราวที่แล้วที่ผมคุยเรื่องไอ้คัมภีร์โบราณอันหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ว่าคัมภีร์โบราณอันหนึ่งที่มันบอก เกือบนึกว่าโดนทำลายเลยคัมภีร์โบราณที่เขียนเป็นตัวเป็นลายมือเป็น manuscript เอ๊ะจำไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวนี้ความจำเนี่ยคือง่ายๆนะ ความจำผมเดี๋ยวนี้พอจำก็ยังดีอยู่แต่ความที่ว่าเรื่องที่ผมเอามาเล่ามันเยอะมากบางทีก็สับสนพูดผิดพูดถูก กรุณาอย่าจับผิดนะครับ กรุณาอย่าจับผิด นี่คุณพัชระก็บอกว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เห็นต่างและเสียผลประโยชน์ตรงและทางอ้อมกับทางฝั่งตะวันตกนะครับอาจจะเป็นกลุ่มทหารพันธมิตรเก่าอ๋อเขาก็พูดถูกนะที่เขาเรื่องสงครามทุกครั้งกับพี่กันเราแล้วรู้ถึงความจริงอะไรบางอย่างอันนี้เดาครับไม่แน่ใจ ก็มีส่วนนะเพราะว่ามีผลประโยชน์ก็แบ่งแยกกันอยู่ในซีเรียนะครับเพราะซีเรียนี่เขามีกลุ่มคนที่ไม่ถูกกันมาตั้งแต่ปี 1950 ตั้งแต่คิดอยู่50 กว่าปีเหมือนบ้านเราอ่ะ เขาแอบซ่อนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยฝ่ายไหนชนะอีกฝ่ายโผล่เอาละครับวันนี้พอกับเวลา ชั่วโมง 20ก่อนจะจากนี่ก็ อยากจะคุยเรื่องA Touch of Class ความรัก กับการสัมผัสของชนชั้นเนี่ย มันลำบากนะครับ ผมยกตัวอย่างหลายอย่างนะ ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย ได้มีโอกาสมา อยู่กินกับผมผมใช้คำว่าอยู่กินนะ คืออยู่กินกับผมได้ไปเที่ยวกับผมได้เสวนาคุยกับผม นานพอสมควรก็อาจจะเป็นปี6 เดือนครึ่งปี ได้เห็นไหมว่าผู้หญิงเยอะแยะที่เข้ามาบอกว่า ขอแค่ได้กินข้าวกับผมสักมื้อหนึ่งก็โอเคแล้วเพราะอะไรวะ วิธีคุยรสนิยมอะไรต่างๆเนี่ย หมายความว่าไม่ไปกินซอกเล็กริมถนนแล้วกินร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่นะ ไปกินร้านอาหารที่ดีๆแล้วก็น่าจะมีความสุข เพราะว่าผมถือเป็นกูเม่ที่ฉกาจฉกรรจ์กูเม่ว่านักชิมอาหาร คือปากสิน ภาษาทางวิทยาศาสตร์เราก็เรียก gastronomic คือปากสิน หรือ gastronome เหมือนกัน gastronome หรือ gastronomic คือวิชาที่ว่าด้วยการอาหาร gas แปลว่า กระเพาะอาหารนะฮะ gastronomic ก็ gas แปลคำว่า gastrology ก็คือกระเพาะโรคกระเพาะอาหารศาสตร์ที่ว่าด้วยโรคกระเพาะ gastrology ทีนี้ ถ้าเกิดมีผู้หญิงอย่างนั้นสมมุตินะผมสมมุตินะถ้าเกิดมีผู้หญิงอย่างนั้นจริงๆขึ้นมาเนี่ยแล้วไปกินข้าวกับผมบ่อยๆไปโอเรียนเต็ลนะไปโนมังดีกริลนะไป ร้านนู้นร้านนี้ที่ดีๆกินไอ้ห้องอาหารเยอรมันหรืออะไรอะไรว่ากันไปเรื่อย ก็ได้คุยได้อะไรกันเนี่ยมันแน่นอนนะครับ ก็คงจะ ไปกินกับคนอื่นเลยลำบากอ่ะแล้วท่านลองคิดว่าจริงไหม อยู่ในโต๊ะอาหารคุยเรื่องเหี้ยอะไรไอ้อาหารที่คุยได้หมดรู้เรื่องหมด แล้วเวลาไปคุยคนอื่น คุยผมจะยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลย กิ๊กผมเนี่ยมีอยู่สักสองสามคน เมื่อเช้าก็คุย เมื่อเช้ามาซ่อมห้องน้ำให้เสร็จผมก็มานั่งช่างซ่อมห้องน้ำ ก็คุยก็บอกว่า ยากบอกอะไรยากบอก ไปหาคนที่สองแบบนี้ยาก เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคบผมมา10 กว่าปีเนี่ย เขาบอกว่าเขามันมองผู้ชายคนอื่นแล้วตลกหมดเขาบอกมันตลกอ่ะคือเขาบอกว่าอธิบายไม่ได้แต่มันตลกอ่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้คบผมไปแล้วเนี่ยก็ได้สนิทสนมผมช่วงหนึ่งแล้วก็ มันที่ผมใช้คำว่า a touch of class จริงๆนะผมไม่ได้ว่าผมที่หูร่ำรวยไม่ใช่นะ ผมเป็นคนที่อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้นะติดดินก็ได้กินซกเล็กก็ได้กินนอมังดีกรีก็ได้กินที่ไหนที่แพงๆก็ได้กินได้หมดนะครับ เพราะผมใช้ชีวิตเปลืองใช้ชีวิตมามากชีวิตมันก็เลยเป็นอย่างนี้ แล้วก็ถ้าจะยึดสิ่งเหล่านี้คือความรักนี่ก็มันก็มีส่วนแต่มันไม่ใช่ทีเดียว ก็เพลงที่จะให้มอบให้วันนี้ก็ เพลงเคยมาเปิดแต่ก็ขอมอบให้ สาวๆบางท่าน Wish you were here ฉันปรารถนาให้คุณอยู่ที่นี่ ที่นี่คือที่ที่ฉันอยู่ ว่า wish you were here เนี่ยมันจริงๆมันก็คือ wish นะมันคือความปรารถนา แต่มันความจริงมันเป็นไปไม่ได้นะฮะบางในบางเรื่องเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ย เราต้อง struggle for living อะเราต้อง ดิ้นรนเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป ในเพลงก็บอกว่า I'm getting colder ก็ฉันก็รู้สึกหนาวขึ้น แล้วก็เขาก็พูดถึงว่า I miss you like hell ซึ่งผมชอบใช้คำว่า me แทน I นะ เวลาผมพูดเนี่ยหรือเขียน ผมจะใช้คำว่า me แทน I ถ้าท่านก็บอกว่า ตกลง I'm a man ก็ใช้ me เราจะเขียนว่า me am a man หรือ me is a man ดี ไอ้พวกปัญหาเยอะ ไอ้พวกปัญหาเยอะ แล้ว I is ได้ไหมล่ะแล้ว I am เหรอแล้ว I ได้ I is ก็ได้นะ I is a personal pronoun คือ I คือสรรพนามตัวหนึ่งก็ใช้ is นะครับแล้วก็บางคนก็ ใช้ศัพท์ tanks อย่างเงี้ยทำไมคำว่า tank ต้องมี s นะผมถามดิ มันเป็น adverb นะครับ มัน tankly ไม่มีอะครับ มันเลยใส่ s เหมือนคำว่า outdoor indoor ใส่ s เพราะว่า มัน outdoorly กับ indoorly มันไม่มีมันเป็น outdoors indoors ก็มี s แค่นั้นเอง มีศัพท์หลายตัวที่ทำเป็น adverb ส่วนใหญ่ก็ มันจะมีกฎของมันตายตัวแต่ภาษาอังกฤษก็รู้อยู่มันดิ้นได้กฎมันมั่ว ฝรั่งเองก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดใช้ preposition ได้ถูกต้องนะฮะ preposition นี่ยากนะฮะ on under beyond over in inside into หาเหว out outward out of the เฮียอะไรโอ้ปวดหัวครับ ตัวผมเองนี่ภาษาอังกฤษตอนนี้นี่ พูดเปิดอกเลยนะผมเหลือสัก 30% ที่มีอยู่เพราะไม่ได้ใช้ เวลาพูดก็ติดติดขัดขัดติดติดขัดขัด แต่ถามว่า regain ได้ไหม recollect ได้ไม่ได้ได้ถ้าผมอยู่กับฝรั่งสัก3 วัน3 วันวันที่4ผมก็ลืม มันฟื้นกลับมาได้เองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเจอกันใหม่ๆก็คงจะ อะไรตามเรื่องก็พอไหวแต่ว่าแย่แย่เดี๋ยวนี้แย่ เขียนนะพอไหวพิมพ์มาพอไหว พอมีเวลานั่งคิด แต่ถ้าพูด ไม่ไหว เทียบลูกๆไม่ได้เลยลูกๆเก่งมากยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆเอาละครับวันนี้ก็ ผมก็เป็นคนที่ รักใครรักแล้วรักเลยนะฮะก็ไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าความรักผมต้องมีเหตุผลพอสมควรนะครับ ผม ถ้าคนที่รักผมผมดูว่า positioning ที่เขาจะอยู่ต่อไปเนี่ย ดีกว่าที่จะไม่มีผมเนี่ยผมก็ยินดี แต่ผมก็จะรอคอย ซึ่งการรอคอยนี่ก็ไม่ทราบว่า เหมือนเพลงที่ให้อะ Wish You Were Here ปรารถนาให้คุณอยู่นี่แต่ว่า มันคือ wish มันคือการปรารถนาอะไรปรารถนา แล้วก็ มี miss you like hell แค่นั้นก็ต้องพูดกับ สาวๆบางท่าน ซึ่งสนับสนุนมาตลอดว่ามี miss you like hell จริงๆแล้วก็ wish you were here แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย ถ้า you are here really มันไม่เหมาะก็คือไม่เหมาะ <laughs> แล้วเพลง Wish You Were Here เนี่ยของ Blackmore ของ Blackmore Night นะ Ritchie Blackmore ซึ่งสวยมาก ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยสุดๆเลยแล้วเป็นผู้หญิงที่ แต่งตัวเหมือนพวกเคลติกโบราณ ลองฟังดูแล้วกันเขาเล่นสดที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าจำไม่ได้นะแล้วเพลงของ Blackmore Night ที่หาฟังยากมาก ผมไปวันก่อนผมไปยาวฮันนี่ ผมไปหาซื้อแผ่นซีดีของ Blackmore Night โดยเฉพาะนะไม่มีเลย ไม่มีใครรู้จัก โว Ritchie Blackmore แล้วก็ Blackmore Night ก็เขาออกจากวงมาเปิด Blackmore Night เพราะผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็แต่งงานอยู่กินกัน ก็ตอนนี้ก็คงจะหลายสิบปีแล้วก็รุ่นรุ่นผมนะ เขาวงเลยเขาเล่นเพลงแต่ก่อนเพลงเขาเล่นวงพวก Heavy Metal วงชายเขาเล่นเพลง Child in Time ซึ่งดังมากสมัยก่อนนะสมัยก่อนก็จะมี ที่เห็นก็จะมีAnother Brick in the Wall มี Led Zeppelin Stairway to Heaven มีพวกนี้ผมฟังหมดแล้วครับ เอาละครับก็ อย่างที่ผมชอบพูดที่สุดเลยก็คือ Where we belong who we belong Where we belong who we belong Where we belong เราเป็นของที่ไหน Who we belong เราเป็นของใคร ก็คือท้ายลงท้ายมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละครับ คุณรักกันให้ตายหาสุดท้ายมันก็ต่างคนต่างแยกมันแต่งงานกันมากันใหม่กับผู้ชายอีกคนผู้ชายแล้วแต่งงานผู้หญิงอีกคนนึง แล้วก็ See you and see you ขอบคุณที่ฟังนะครับแล้วก็ Wish You Were Here by Blackmore Night ขอบคุณครับสวัสดีครับ